ในส่วนของขับขี่ช้านะครับ ชายนะครับผู้แข่งขันชายแข่งสถานีเบรกก่อนนะครับ ผู้แข่งขันชาย1 ถึง 10รายงานตัวครับรับอุปกรณ์แต่งตัวให้เรียบร้อยผู้แข่งขันหญิง1 ถึง 10ครับรายงานตัวเช่นเดียวกันครับ เชิญครับ 13 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ขอขอบคุณนะครับท่านกรรมการผู้ตัดสินนะครับในส่วนของสถานีเบรกทุกท่านครับวันนี้นั้นเข้มแข็งดีมากนะครับเราก็พักรับอาหารก่อนครับรักษาสุขภาพครับบ่ายเราตะลุยกันต่อครับ
บอเนี่ยเริ่มส่งตัวไปเลยไงนี่ตัดแล้ว ตัวตึงสารพัดช่างครับปาริชาติ
ของดีช3
ได้รับโควต้าวิไลเทคนิคนครอุบลไปแล้วนะครับฝีมือดีครับเลยได้ให้โควต้าไปครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว35วินาทีนะครับ
40
40แล้วครับ ไปเรื่อยๆครับนิ่งครับนิ่งดีมากครับ นี่แหละครับปาริชาติครับปาริชาติ50วินาทีผ่านไป
50 แล้วครับ 50 กว่า
ยังนิ่งครับยังนิ่งครับตอนนี้กำลังเข้าในมุมที่มีการ
ยังเหลือ
เลี้ยวเล็กน้อยครับ61นาทีผ่านไปครับ3เราจะมีการแข่งขันอยู่ที่ประมาณ90วินาทีนะครับ
ผมเลยอยากอย่าง
ตอนนี้นะครับ
การเฮ็ดได้ก็ดีใจครับ
โอ้ของเราดูดีกว่าเยอะแล้วครับ25 27 28 29 30 90วิตบมือดังๆครับโอ้โห นี่ครับตัวตึงครับเทคนิคนครอุบลนะครับ
โอ้โหครับชำเลืองไปเจอสถานีขับขี่ช้าครับ
ขาวสะอาดครับผม